ตัวที่ช็อค market เนี่ย ก็คือว่า guidance หรือว่าที่เราเรียกกันว่า dot plot เนี่ยก็คือว่าที่เขา plot ว่าอนาคตดอกเบี้ยจะเป็นเท่าไหร่ แล้วมันปรับเพิ่มขึ้น กว่าที่ตลาดคิดกลุ่มแบงก์เนี่ยผมว่าอาจจะโดนนิดหน่อยอาจจะอาจจะไม่ได้มีปัญหาเยอะนะลงนิดนึงเพราะว่าก่อนหน้านี้แบงก์ค่อนข้างแข็งนะครับนั้นผมว่าเป็นเรื่องปรับพอร์ตนิดหน่อยนะ
ครับ ครับ คุณไอซ์ครับ ผลมติการประชุมของเฟดที่คงดอกเบี้ยนโยบายไว้ด้วยคะแนนเสียงเป็นเอกฉันท์เนี่ยส่งผลต่อหุ้นกลุ่มแบงก์และไฟแนนซ์ยังไง ทำไมทั้งแบงก์ใหญ่ก็ลง ไฟแนนซ์ก็ร่วง มันเป็นเพราะอะไร มันเกี่ยวกันยังไงครับ คุณไอซ์ครับ
โอเคก็ จริงต้องบอกว่า มันมีมันมีสองประชุมเลยนะที่มีนัยสำคัญ กับแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยนะครับ ของเฟดคือที่อเมริกาก่อนเขา maintain ตัวอัตราดอกเบี้ยตามคาดนะ ที่ ห้าถึงห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ in line กับทั้งที่เราคาดแล้วก็กับที่ตลาดคาดเอาไว้ นะครับแต่ตัวที่ช็อค market เนี่ย ก็คือว่า guidance หรือว่าที่เราเรียกกันว่า dot plot เนี่ยก็คือว่าที่เขา plot ว่าอนาคตดอกเบี้ยจะเป็นเท่าไหร่ แล้วมันปรับเพิ่มขึ้น กว่าที่ตลาดคิดนะครับตัว dot plot เนี่ยมัน median นะค่าเฉลี่ยของของของ rate มันอยู่ประมาณ ห้าจุดหก นะครับซึ่งมันก็ไกลว่าเอ้ยมันอาจจะขึ้นได้อีกประมาณสองครั้ง
อืม
หรือประมาณ
อืม
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มัน ห้าจุดหนึ่ง นะครับดังนั้นมันก็มันก็เลยช็อกตลาดว่าอ้าวอ๋อจริงๆหยุดรอบนี้แต่อนาคต ไม่แน่ยังอาจจะขึ้นต่ออีกและไม่เมื่อก่อนอาจจะคิดว่าขึ้นครั้งเดียวตอนนี้
อืม
ขึ้นเป็นสองครั้งนะครับดังนั้น ตลาดฝั่งดอกเบี้ยก็เลยมองก็เลยต้องกลับมามองกันอีกว่าอ๋อยังไม่จบขาขึ้นง่ายๆ นะครับเฟดแค่อาจจะหยุดพักหายใจนิดนึง
อืม
นะครับแล้วไปต่อ นะครับนี่คือเรื่องหนึ่งนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือก็มีประชุมแบงก์ชาติด้วยนะกับกับ analyst แล้วก็ economist นะครับ เอ่อ key message คล้ายๆกันกับของ อ่าเฟดเลย นะฮะก็คือว่าแบงก์ชาติเนี่ยก่อนหน้านี้จะมีประชุมกนง.ใช่ไหมครับที่เพิ่งเพิ่งขึ้นดอกเบี้ยมาเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยนโยบาย นะครับตอนนั้นตลาดก็ตีความจากที่อ่าอ่าทางทางแบงก์ชาติออกมาพูดนะครับแล้วก็ถ้อยแถลง นะครับที่เป็นตัวรายงานว่าโอเคสองอาจจะ pause ก็มีการพูดกันถึงตัว neutral rate หรือดอกดอกเบี้ยในระดับปกติมากขึ้น ซึ่งมัน signal ว่าแบงก์ชาติไทยเองก็ hawkish มากดูดู hawkish กว่าเดิม hawkish ก็คือดูว่าจะขึ้นดอกเบี้ยเยอะกว่าเดิมนะครับก็เลยมี market ก็เลยเริ่มมองไปอีกว่าเฮ้ย สองเปอร์เซ็นต์ แต่เดิมเราคิดว่าสองแล้วหยุด อาจจะไม่หยุดนะอาจจะเป็น สองจุดสองห้า
อืม
หรืออาจจะเป็น สองจุดห้า นะครับดังนั้นเมื่อวานมันมีสอง
ครับ
meeting ที่มีนัยยะเกิดขึ้นพร้อมกันแล้วดันสัญญาณคล้ายๆกันก็คือว่าดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะไม่ได้หยุดขึ้นเร็วๆนี้ยังมีโอกาสรูไม่ขึ้นต่อนะครับดังนั้นวิ่งมาที่กลุ่มการเงินกับแบงค์ที่ผมดูอยู่ก็คือว่ากลุ่มการเงินไม่น่าแปลกใจนะฮะก็ก่อนหน้านี้ก็ผ่อนคลายเรื่องอัตราดอกเบี้ยกันมาสักระยะนะครับเมื่อนั้น key message ก็มันก็กลับทางก็ก็โดนขายลงมานะครับอันนี้ไม่น่าแปลกใจโดนทั้งกลุ่มนะครับกลุ่มแบงค์เนี่ยผมว่าอาจจะโดนนิดหน่อยอาจจะอาจจะไม่ได้มีปัญหาเยอะนะลงนิดนึงเพราะว่าก่อนหน้านี้แบงค์ค่อนข้างแข็งนะครับนี่อาจจะเป็นเรื่อง
ครับ
flow ต่างชาติมากกว่านะครับที่ที่เป็นตัวคำบอกว่าตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆที่แบงก์ชาติไฮไลท์เนี่ยถือว่าไม่ได้มีอะไรน่ากังวลนะอยู่ในทิศทางที่ที่ดีและมีขาบวกกับประมาณการด้วยซ้ำนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ คุณ คุณไอซ์ ก่อน จ ก่อนจะข้ามไปไฟแนนซ์นะ
อืมครับ
ผลของเฟดมันน่าจะเป็นคุณต่อหุ้นกลุ่มแบงก์ใช่ไหม แต่ทำไมราคามันย่อ ที่ย่อเนี่ยเพราะอะไร
อ่า
Sell on Fact หรือเปล่า หรือยังไงครับ คุณไอซ์
โอเคคือคือคือผมว่าแต่ย่อย่อไม่แรงนะถ้าสังเกตคือ
อืม
หลัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะผมว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของ flow เงินที่ที่ออกจาก risky asset risky asset ก็คือพวกพวกสินทรัพย์เสี่ยงเนาะหุ้นอะไรพวกเนี้ยนะครับแต่ถ้าสังเกตก็คือกลุ่มธนาคารเป็นกลุ่มที่เอ่อนักลงทุนต่างชาติถือครองอยู่เยอะนะครับนั้นผมว่าเป็นเรื่องปรับพอร์ตนิดหน่อยนะคือมันไม่ได้ลงแบบเอ่อ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับกลุ่ม ไฟแนนซ์นะนะนะครับดังนั้นผมว่าคงไม่ได้มีอะไรน่าจะเป็นการปรับพอร์ตนิดหน่อยของนักลงทุนต่างชาติมากกว่านะครับ
ครับ
Impact จริงๆไม่ได้มีนะไม่ได้มีผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญนะครับ
คือตามคาดนะ ตามคาด
ฮะ
และถ้าเกิดว่าส่งสัญญาณว่าพร้อมจะขึ้นดอกเบี้ยอีก สอง รอบในช่วงที่เหลือของปี มุมมองของเฟด แล้วก็เช่น
จริงๆดีนะ
กับทางแบงก์ชาติบ้านเราที่นะมีมุมมองที่เปิดกว้าง
ฮะ
อาจจะเขยิบขึ้นดอกเบี้ยนโยบายในบ้านเราอีกก็ได้ คือทั้งสองฝั่งเนี่ยล้วนน่าจะเป็นคุณต่อแบงก์ใหญ่นะทั้งคู่เลยใช่ไหมคุณไอซ์ถ้าดูตามเนื้อหา
อืมอืมถูก ใช่ถูก ครับฝั่งไทยจะเป็นบวกมากกว่า
ครับ
นะครับแบงก์ชาติไทยเพราะมันตรงไปตรงมานะครับปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายแบงก์เองก็ปรับขึ้นตัวดอกเบี้ยเงินกู้ตาม
อืม ครับ
ขึ้นมาแล้วก็จะเห็นว่า margin ก็จะค่อยๆเอ่อถ่างขึ้นนะครับแต่เดิมเราว่าเราคิดว่า margin จะขึ้นไปจนถึงไตรมาสสามแล้วแล้วหยุดเพราะไตรมาสสี่จะไม่ขึ้นอันนี้ไม่แน่ถ้าถ้าขึ้นเร็วอย่างนี้จริงๆอาจจะ
อืม
margin อาจจะขึ้นไปได้ต่อไตรมาสสี่จริงๆเป็นคุณประโยชน์นะกับกลุ่ม
ครับ
นะครับไม่น่าโดนขายเยอะ นะครับถึงโดนขายเยอะก็แบงก์ใหญ่น่าจะยังเป็นคงเป็นตัวที่อยู่ในเรดาร์อยู่ นะครับ
ครับนะเป็นคุณแต่ว่าราคามีย่ออาจจะเพราะนะมีการมีการ
อืม
นะ sell on fact บ้างหรือว่า take นะ profit ออกมาบ้างยามข่าวจริงมาออกนะครับ
ครับ
นะแต่ว่าเนื้อหาหลักเนี่ยเป็นคุณต่อหุ้นในกลุ่มแบงค์นะครับ ฉะนั้น
ครับ
นะครับแบงค์ใหญ่ๆที่ย่อลงมาหลังเฟดแล้วก็ บี โอ ที ส่งสัญญาณตามที่ว่าเนี่ยเป็นจังหวะในการทยอยเข้าไปดักเก็บด้วยใช่ไหมครับคุณไอซ์ครับแบงค์ใหญ่ที่ย่อเนี่ย
อ่าใช่ครับผมมองอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเอ่อมันไม่มีเหตุผลทางปัจจัยพื้นฐาน นะครับที่หุ้นควรจะลง นะครับดังนั้นก็เป็นแค่การ
อืม
take profit ระยะสั้น นะฮะสำหรับนักลงทุนที่ที่มองระยะกลางถึงยาวมองไปครึ่งปีหลังเนี่ย ผมคิดว่าธนาคารขนาดใหญ่น่าจะยังเป็นอะไรที่ตอบโจทย์
ครับ
นะครับทั้งในเชิงการทำกำไร นะฮะผมเมื่อกี้เราบอกไปแล้วดอกเบี้ยขึ้นยังไง margin ก็น่าจะดีขึ้น นะครับทั้งในเชิงภาพเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าเมื่อวานแบงก์ชาติก็แตะเรื่องท่องเที่ยวเรื่องอะไรพวกนี้ที่มันค่อยๆกลับมานะโดยเฉพาะครึ่งปีหลังที่เดี๋ยวมันจะมี seasonal ของมัน นะครับช่วงนี้อาจจะเป็น low season หน่อยไม่เป็นไร
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ย แบงก์ใหญ่อยู่ในเรดาร์ที่ควรเก็บเพิ่ม นะครับใช้จังหวะนี้แหละฮะที่มันมีการปรับพอร์ตมีการ
ครับ
take profit ขึ้นมาเนี่ย ใครที่ไม่มีเข้าไปซื้อเพิ่มได้นะครับ
ครับนะครับเป็นจังหวะในการทยอยดักเก็บนะแบงก์ใหญ่ที่มันย่อๆลงมานะครับ สำหรับท่านที่สนใจ Money Plus ออนไลน์ ศูนย์หนึ่งสี่ เจาะลึกสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำนะครับตลาดยังเป็น sideway มีลุ้นเป็น sideway up การหาหุ้นที่มีสัญญาณกลับตัวเพื่อเก็งกำไรระยะสั้น นะใครใช้มุกนี้เนี่ยยังได้อยู่นะครับฉะนั้นการรู้จักเชิงลึกสำหรับ pattern อย่าง Bullish Divergence Bullish Divergence หาหุ้นลุ้นกลับตัว จะกลับแค่สั้นๆนะเด้งสั้นหรือว่าจะเป็นการเปลี่ยนเทรนด์นะก็ว่ากันไปแต่ว่าสามารถที่จะทำกำไรได้นี่คือหนึ่งในสี่ pattern ที่มีการเจาะลึกกันใน Money Plus ออนไลน์ ศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ นะตอนที่หนึ่งได้รับส่วนลด หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก บาทจากราคาปกติ แล้วถ้าสมัครวันนี้ต่อที่สองก็คือส่วนลดสำหรับสมาชิกใหม่เพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วต่อที่สามก็คือได้รับหนังสือลงทุนเล่มนี้ไปเลยนะครับ ส่วนถ้าเป็นสมาชิกเก่าต่อที่หนึ่งเหมือนกันครับส่วนลดนะครับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก จากราคาปกติแต่ถ้าเป็นสมาชิกเก่านะครับสมาชิกดั้งเดิมอยู่แล้วจะได้ต่อที่สองส่วนลดเพิ่มอีก สิบ เปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาที่ลดต่อแรก ต่อที่สอง สมาชิกเก่าได้รับส่วนลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วต่อที่สามก็จะได้รับหนังสือเล่มนี้ด้วยนะครับ รวยได้ด้วยหุ้นโดยเซียนหุ้นอัจฉริยะ คุณสถาพรงามเรืองพงศ์นะเล่มนี้ผมชอบมาก เป็นอีกเล่มหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถเอาหลักการนำมาปรับใช้ได้หลายต่อหลายหลายต่อหลายอย่าง นะแทบจะ แทบจะหลายๆสภาวะตลาดรวมทั้งสภาวะตลาดแบบนี้ด้วย สนใจก็เชิญได้เลยนะครับ สนใจก็ เชิญได้เลยครับ เจาะลึกสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำนะครับ ชมย้อนหลังได้หนึ่งปี สนใจสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอหรือติดต่อโดยตรงที่ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ นี่คือ สอง ผลงานหนังสือดีๆ ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับ โปร ยี่สิบสาม เคล็ดลับลงทุน เล่มสีดำซ้ายมือเนี่ยนี่คือ The Only Cryptocurrency Investing นะครับ เอ่อ เป็นหนังสือที่ นะเหมาะสำหรับ การศึกษาหาความรู้ก่อนเข้าวงการคริปโตนะครับคำเตือนคริปโตมันเสี่ยง อ่านเล่มนี้ก่อนเข้าวงการนะ สีดำซ้ายมือ คู่มือการลงทุนคริปโตให้ข้อเท็จจริง ตรงไปตรงมากระชับปฏิบัติได้จริง เข้าใจกลไกคริปโตโอกาสทำกำไร รู้จัก เอ็น เอฟ ที รู้ทันต้มตุ๋นด้วยนะครับ นี่คือเล่มซ้ายมือมูลค่า สี่ร้อย บาท เล่มขวามือนะครับ เล่มขวามือคืออีกหนึ่งผลงานล่าสุดของ Think Beyond นะครับ คู่มือเริ่มต้นเทรด คริปโตและ DeFi แบบ Step by Step นะครับ นะคริปโตไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เริ่มต้นลงทุนอย่างคนเข้าใจ นะครับ เล่มขวามือมูลค่า สี่ร้อย บาทนะโปร ยี่สิบสาม ก็คือซื้อ สอง เล่ม จากราคาเต็ม แปดร้อย เหลือเพียง เจ็ดร้อยยี่สิบ ส่งฟรี พร้อมรับของที่ระลึก หนึ่ง ชิ้นจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วย สนใจสแกน คิว อาร์ Code หรือติดต่อทาง ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ สนใจก็เชิญได้เลย